ท่านสุภาพบุรุษที่ไม่พอใจในความเป็นชายของคุณ ดูไม่สง่าไม่สมส่วนอย่างเขานี่แหละ อย่าปล่อยให้เป็นปมด้อยของคุณอีกต่อไป BBMAXX ช่วยคุณได้ค่ะ เพราะว่า BBMAXX ประกอบไปด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด ที่ทำให้ท่านภูมิใจในความเป็นชาย อันได้แก่ L-Arginine มอคค่า คาทูบา มุยล่าพลูมา ไตรบุรัสเทเรสติส โสม และสมุนไพรอื่นๆอีกมากมายที่ช่วยให้คุณคงความเป็นชาย เมื่อคุณมีความต้องการทางเพศ สมองจะเริ่มปล่อยฮอร์โมน และเลือดจะไปหล่อเลี้ยงที่อวัยวะเพศชาย ทำให้ช่องด้านล่างขยายเซลล์ และเต็มไปด้วยเลือดที่มาหล่อเลี้ยง เป็นสาเหตุทำให้อวัยวะเพศยก BBMAXX จะช่วยเพิ่มความดันภายในโพรงเนื้อเยื่อ ซึ่งช่วยให้เลือดเข้ามาหล่อเลี้ยงโพรงเนื้อเยื่อ ทำให้อวัยวะเพศชายแข็งตัว BBMAXX ช่วยเพิ่มในการเจริญเติบโตของเซลล์ภายในโพรงเนื้อเยื่อ มีผลให้เลือดไปหล่อเลี้ยงอวัยวะเพศได้มากขึ้น ทำให้อวัยวะเพศชายใหญ่ขึ้นอย่างถาวร อย่าลืมนะคะ BBMAXX ช่วยให้คุณใหญ่สมความเป็นชาย และตอบโจทย์ทุกปัญหาที่ผู้ชายต้องการ